ไม่มีเลข เอ็น เอช เอส number ฉีดได้ไหม มันยังไม่มีอยู่ใน record ไม่สามารถหา postcode ของป่านเจอ ซึ่งปัญหามันกลับมาอีกแล้วทุกคน มี สิบ นาทีเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป่านตื่นเต้นมากเลย กำลังจะได้ไปฉีดวัคซีนแล้ว คือตอนแรกก็ว่าจะไม่อาจอะแต่คือแบบพอมันยิ่งใกล้แล้วแบบมันยิ่งตื่นเต้นอะก็เลยแบบคิดว่านี่คงจะบันทึกไว้เป็นแบบว่าวินาทีหนึ่งของชีวิตที่แบบรอมานานมาก ฉันจะได้ฉีดวัคซีนสักที ป่านอะเพิ่งลงทะเบียนแพทย์ จี พี เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วทีนี้ก็คือปรากฏแพทย์เขาบอกว่า เอ้ยมันน่าจะใช้เวลา สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะ กว่าจะได้ เอ็น เอช เอส number อะไรอย่างนี้ ตอนแรกป่านก็แบบอยากให้ได้เลขก่อนแล้วถึงค่อยไปฉีด แต่ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่ามันนานไปอ่ะ เราก็คือรู้สึกว่าเราก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ ก็เลยลองเสี่ยงหาข้อมูลดูว่าแบบว่ามันพอจะไปฉีดแบบไม่มีเลข เอ็น เอช เอส number ได้ไหม ทีนี้ปรากฏว่าก็เลยเหมือนแบบเจอศูนย์ฉีดวัคซีนแบบ walk in แถวบ้าน ป่านก็เลยแบบอ่าลองทักไปถามเขา อีเมลไปถามเขาว่าแบบเออเนี่ยฉันยังไม่มีเลข เอ็น เอช เอส number อะไปฉีดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็น international student ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยจะไปฉีดได้ไหม เขาก็ตอบกลับมาว่าแบบมาฉีดได้เลยไม่มีปัญหาแบบ walk in เข้ามาได้เลยตามวันเวลานี้เลย ซึ่งก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะลองไปดูว่าป่านจะได้ฉีดวัคซีนได้จริงๆใช่ไหม แล้วก็ฟรีจริงๆใช่ไหม ทุกคนมาถึงแล้ว ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้ป่านก็กลับมาถึงที่หอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ first jab มาแล้วเรียบร้อยด้วย เย้ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ แต่ว่าป่านไม่ได้บันทึกภาพข้างในมาเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก มันเสร็จสิ้นทั้งหมดใน สิบ นาทีเท่านั้น ทีนี้ป่านก็เลยจะมา wrap up สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ให้ทุกคนฟังนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือพอป่านไปถึงเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คนนึงมาดักรอตั้งแต่ตรงทางเข้าแล้วค่ะ แล้วคุณเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบประเมินอาการเบื้องต้นก่อนว่าแบบคุณเคยติดโควิดไหม มีอาการโควิดในช่วงแบบไม่กี่วันที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ไหมค่ะ แล้วก็ถามว่านี่เป็น first jab หรือเป็น second jab เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะพาป่านนะคะ ไปตรงจุดที่คนกำลังต่อแถวอยู่ทางด้านหลังตึกค่ะ เพื่อเตรียมเข้าไปฉีดวัคซีนข้างในค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากที่ป่านเนี่ยต่อแถวอยู่ประมาณ ห้า นาที ก็จะได้พบกับเจ้าหน้าที่อีกคนนึงซึ่งอยู่ด้านในตึกค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยเขาก็จะถามชื่อนามสกุลเรา แล้วก็ทวนว่าเนี่ยเป็นเข็มแรกของคุณใช่ไหม แล้วก็ขอเลข เอ็น เอช เอส number ซึ่งป่านก็บอกไปแล้วว่าไม่มี เขาก็แบบอ้าวไม่เป็นไร เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าคุณเคยลงทะเบียน จี พี หรือยัง ป่านก็บอกเอ้ย ลงแล้ว แต่ว่าเพิ่งลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ เขาก็แบบโอเคไม่เป็นไร มันยังไม่มีอยู่ใน record เพราะฉะนั้นก็แบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่า postcode ของป่านเนี่ยคืออะไร ซึ่งปัญหามันกลับมาอีกแล้วทุกคน คือเขาไม่สามารถหา postcode ของป่านเจอ ทำยังไงก็แบบหาไม่เจอ เขาแบบ postcode คุณถูกแล้วแน่นะ แต่แบบว่าเหมือนเจ้าหน้าที่คนข้างๆอ่ะ เขาก็เหมือนแบบหันมาให้คำปรึกษา แล้วเขาก็บอกไม่เป็นไร แล้วเขาก็เขียนรายละเอียดอะใส่ลงไปในใบเพื่อที่แบบว่าเหมือนน่าจะมีไปยื่นอีกรอบนึง เสร็จแล้วเขาก็ให้หมายเลขบัตรคิวป่านมา แล้วก็ให้คู่มือการฉีดวัคซีนป่านมาว่าแบบว่าเอออันเนี้ยเป็นวัคซีนอะไร แล้วก็แบบถ้าฉีดแล้วจะมีแบบ side effect อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ก็ให้ป่านไปนั่งรอตรงเก้าอี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็รอประมาณ สองสาม นาที ก็ถึงคิวป่าน เขาก็เรียกให้ไปฉีดวัคซีน ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ ก็คือการฉีดวัคซีนกับคุณหมอค่ะ ซึ่งจุดฉีดวัคซีนที่ป่านไปฉีดเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นศูนย์ชุมชนใช่ไหม เขาก็อาจจะไม่ได้แยกเป็นห้องแบบที่อื่น ของป่านก็คือเหมือนว่าจะเป็นห้องรวมเลย แล้วก็มีเตียง เอ่อ มีโต๊ะ เรียงอยู่เป็นโต๊ะของคุณหมอ แล้วก็จะมีคุณหมอประจำโต๊ะแต่ละจุดค่ะ ซึ่งพอป่านไปถึงนั่งปุ๊บ เขาก็เหมือนแบบว่าทวนรายละเอียดของเราอีกรอบนึง ป่านก็ถามย้ำแล้วนะว่าแบบป่านไม่มีเลข เอ็น เอช เอส นะ แล้วก็ไม่มีข้อมูล จี พี ด้วยเป็นไรไหม เขาบอกอ๋อไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่มันปัญหามันก็คือยังไม่หมดไง ก็คือ postcode ซึ่งเขาก็พยายามมากในการหา สุดท้ายเหมือนเขาน่าจะแบบกรอกแบบ manual อ่ะ เขาก็ถามว่าป่านอะ อยู่หอในใช่ไหม หอมหาลัยนี้ใช่ไหม แล้วพอลอง search เจอ ทุกอย่างก็เลยเสร็จสิ้น คุณหมอก็เตรียมเข็มจะฉีดละ แต่ก่อนฉีดคุณหมอเขาก็บอกก่อนว่าอาจจะเจอ side effect อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอบอกเสร็จก็ฉีด ป่านก็หลับตาปี๋เลย นึกว่าแบบจะเจ็บอะไรเงี้ย สรุป สองวิ ทุกอย่างเสร็จในสองวิ คุณหมอแบบอ่ะโอเคเรียบร้อย ป่านก็แบบงงๆฮะ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเขาก็ยื่นใบสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อบอกว่าป่านอะฉีดวัคซีนแล้วมาให้ ซึ่งในใบอะก็คือจะมีบอกชื่อ มีบอกชื่อวัคซีนที่ได้ฉีด ซึ่งของป่านได้ไฟเซอร์นะคะ แล้วก็มีบอกหมายเลขวัคซีน แล้วก็บอกวันที่ที่ฉีดค่ะ เสร็จแล้วคุณหมอนะคะ ก็จะให้ไปนั่งรอตรงจุดที่คนฉีดวัคซีนแล้วนะคะ โดยเขาบอกว่าให้จับเวลาเอาเอง สิบห้า นาที เพื่อดูว่าตัวเองเนี่ยจะแบบมึนไหม หรือว่าจะเป็นลมไหม
ตอนนี้เขาให้มานั่งพัก เป็นเวลา สิบห้า นาทีก่อนแล้วเพื่อดูอาการ เสร็จแล้วค่อยออกไปข้างนอก ก็เดี๋ยวนั่งรอนิดนึงสักแป๊บดูว่าจะแบบมีอาการแพ้มีอาการอะไรไหม ถ้าไม่มีก็จะนั่งรถตรงกลับบ้านแล้วจ้า
ซึ่งถ้าไม่มีอาการอะไรเนี่ยครบ สิบห้า นาทีก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทุกอย่างฟรี มาอัปเดตอาการหลังจากฉีดวัคซีนค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วหลังจากที่ฉีดวัคซีน ตอนแรกก็ไม่เหมือนเป็นอะไร แต่ตอนนี้ก็ แค่ไหล่อะที่แขนอะมันเริ่มแบบปวดปวดเล็กน้อย เริ่มแบบตึงๆไปทั้งแขนเลยค่ะ แต่ว่า ก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้แบบว่าปวดหลังหรือว่าแบบยังไม่ได้แบบเมื่อยเนื้อไม่กลัว หรือว่าเริ่มอาการท้องเสียยังไงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวป่านจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง มาอัปเดตก่อนนอนนะคะ คือตอนแรกว่าจะไม่อัพแหละ แต่มาณจุดนี้ก็คืออยากจะอัพนิดนึงว่าแบบทุกคนคือแบบแขนอะมันยกแทบไม่ได้แล้วอะ คือเนี่ยคือมันปวดแบบเหมือนปวดไปทั้งแขนแบบแบบหนึบๆตรงที่แขนมากเลยเนี่ยทุกคนดู คือนี่แบบไม่ได้แสดงนะ แต่คือแบบมันปวดจนมันแบบมันยกไม่ขึ้นอะ มันยกไม่ได้อะแก คือมันยกแล้วมันปวดอะ แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพักผ่อนพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น
วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานนะคะ ก็จะมารีวิวว่าแขนข้างซ้าย ไม่สามารถใช้การได้แล้วค่ะ คือแบบเมื่อคืนคือไม่สามารถนอนแบบหันฝั่งตะแคงฝั่งนี้ได้เลยอะ คือแบบมันปวดมาก แบบพอโดนปุ๊บก็จะเจ็บ โดนปุ๊บก็จะเจ็บอะ แต่คือไม่ได้ปวดทั้งคืนนะ แล้วก็ป่านอะไม่ได้กินยาพาราด้วย คือเหมือนแบบพยายามจะให้มันหายเองโดยไม่กินยาพาราค่ะ ก็เลยอาจจะมีอาการปวดมากกว่าคนอื่นที่ได้กินยาพาราแก้ปวดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันพรุ่งนี้วันที่สองจะเป็นยังไง เขาว่าวันนี้น่าจะหนักที่สุดแล้ว เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ
วันนี้ก็แขนเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เริ่มขยับได้สูงขึ้น แต่ถ้าสูงกว่านี้ก็แบบจะเจ็บแล้ว อันนี้ประมาณนี้ก็ยังเจ็บๆตึงๆอยู่ แต่ก็แบบดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นๆก็เริ่มมีอาการมาอาการหนึ่งก็คืออาการท้องเสีย แต่แบบว่าอาการท้องเสียก็คือไม่ได้ท้องเสียรุนแรงนะคะ เป็นท้องเสียนิดหน่อย แต่ก็คือแบบมันผิดปกติไปจากเดิมอะไรเงี้ย เราก็สังเกตได้ ป่านก็อ่านจากใบที่เขาให้มาแล้วแหละ เขาบอกว่าอาการท้องเสียอาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็เริ่มมีอาการแบบนอนไม่ค่อยหลับนิดหน่อย ซึ่งไออาการนอนไม่หลับเนี่ยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับวัคซีนด้วยไหม แต่แบบเหมือนเขาก็เขียนในใบเหมือนกันว่าแบบเออน่าจะบางคนจะมีอาการนอนไม่หลับด้วย แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้อาการน่าจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าแขนก็ขยับได้แล้วได้บ้างแล้ว น่าอะไรหลายๆอย่างน่าจะดีขึ้น เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือวันนี้ก็แขนสามารถขยับได้เป็นปกติแล้วค่ะ เหยียดสูงได้ไม่เจ็บปวดอะไรเลยค่ะ แต่อาจจะยังมีจี๊ดจี๊ดอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ก็แบบสามารถเคลื่อนไหวได้ปกติทำกับข้าวเดินไปเรียนเดินขึ้นชั้นจับปากกาได้ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ กลับมาครบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ หวังว่าข้อมูลที่ป่านให้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามป่านด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนหน้าที่ป่านลงคลิปเพิ่มค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ ยังไงก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย